โอ้โหเห็นแล้วปลื้มใจ
แก่ ได้ ได้
ไหนกระต่ายอยู่ตรงไหน
นี้
ตัวไหนกระต่าย
นี้
ดูซิถูกไหม ถูกเก่ง
ดี ดี
อะไรลูก
ดี
ติดดีๆเหรอติดดีๆติดดี
เรียง ดีๆเรียงดี
ตา
ๆไหนแพนด้าตรงไหน
นี้
เก่ง แล้วตัวไหนอีก มีตัวไหนอีก
ปู ปู
ไหนฮูก
เก่ง
ไหนฮูกอยู่ไหน
เก่ง
ๆไอ้บ้านนี้มันออกรถใหม่
เก่ง
โอ้เก่ง
เลย บอยไอ้บ้านป้า
ติดดีๆติดดีๆติดดีๆ
มันออกรถใหม่หลายคันนะ
ดีดี
ดีๆแล้วไงลูก ดีๆแล้วไงติดดีๆติดดีๆมีตัวอะไรอีกคะ
เบอร์
ไหนตัวโปเหรอ โปตรงไหน โปอยู่ตรงไหนคะ
นี้
ตรงไหนโป
เอ
ไหนโปอะลูก
โบ
โอ้เก่งจังเลย
ดี ดี
ติดดีๆติดดีๆ
และ
ไหนแพะ แพะอยู่ไหน
อันนี้
ตัวไหนแพะคะ
วัว
วัวเหรอ โอ้
ดี
วัว
ดี
ดีแล้วลูก ดีแล้ว เอาตัวใหม่แล้ว
แพะ แพะ
ไหนแพะ ตัวนี้ไม่ใช่แพะ นี่มันแกะนี่นะ แกะอยู่ตรงไหน
ลา ลา ลา
ไหนล่า
ลา
ไหนล่าลูก กอริลล่า ตรงนั้น
หมุน
หมุนไม่ต้องหมุนลูก เอาตัวใหม่แล้ว ตัวใหม่ ตัวใหม่นั่นตัวอะไร
มือ
ตัวอะไรอะ
มือ
ตัวอะไรคะ ตัวอะไร
มือ ต่อ
ตัวอะไรลูก
ต่อ
เอามาติดแล้ว
ต่อ
เอามาติด
ต่อ
ตัว เอามาติดดิคะ
ต่อ ต่อ
ขอ ตัวอะไรลูก
เสือ
เสือเหรอ เสืออยู่ตรงไหน
นี้
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่ เสืออยู่ไหนคะ ดึงออกแล้ว เสืออยู่ตรงไหน
นี้ นี้ หาย ดิกี้
โอ้ย
โต
สิงโต
โต
สิงโตอยู่ไหนคะ
นี่
เออ มีตัวอะไรอีก
แกะ
ไหนแพะ ไหนแกะอยู่ตรงไหน
เออ
ฮะ
เออ
เฮ้ย นี่ไม่ใช่แกะ อันนี้ผิดลูก อันนี้เอาออก แกะอยู่ตรงไหน
นี่
ตรงไหนคะ
นี่
ไม่ใช่ ไม่เก่งเลย
นี่ กัน
เออ
กัน
อันนั้นตัวอะไร
กัน
ตัวนั้นนะตัว
กัน กัน เอ๊ะ
ที่น้องเบลถืออยู่ตัวอะไร โอ้โห แมวเหรอ
หมี
หมี เออ เก่ง
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาสั่นลูก
ตัวนั้นตัวอะไรลูก ตัวอะไรที่
หนู
หนู แล้วหนูอยู่ตรงไหน หนูอยู่ตรงไหนคะ
นู้น
อยู่ตรงนู้น เออ เก่ง
ดี
ฮะ ติดดีๆอ่ะ
ดี
ติดดีๆ อ่ะ ติดดีๆ อ้าว มีตัวอะไรอีก
โล
ไหนกระรอกอยู่ไหน
นี่
ไหนอ่ะ
นี่ นี่ นี่
เออ เก่ง
ดีดี
ติดดีๆ อ่ะ ติดดีๆ อ่ะ ติดดีๆ อ้าว แล้วเหลืออะไรอีก เหลือตัวอะไรอีกลูก
ดี
ลิง ลิงอยู่ไหนคะ
นี่
โอ้โห
ดีดี
อ่ะ ติดดีๆ ติดดีๆ อ่ะ ตัวอะไร ตัวนั้นตัวอะไร
ตัว
ที่หนูถืออยู่อะตัวอะไรคะ
ที่
ไม่ใช่แล้ว ผิดแล้ว
บี
ผิด
มี
ไม่ใช่
โอ
หมีอยู่ตรงไหน
นี่
อยู่ตรงไหนลูกติดสิไม่ใช่ตรงนั้น
นี่
ตรงนั้นไม่ใช่
นี่
หมีอยู่ตรงไหน
นี่
อยู่นี่ไง นี่ไง
หมี ดี
ฮะ
ดีดี ดี
อ่ะ ติดดีๆ อ้าว แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนลูก อ่ะ ติดดีๆ อ่ะ ติดดีๆ อ่ะ
แมว
อ่ะ ติดดีๆ อ้าว
ดี
อันนั้นดีแล้วลูก นู่นอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนู่น นู่น นู่น
เอ๊ะ
แพะ แกะ
เจ
เออ แพะ แพะ
ด
อ่ะติดดีๆ
ี
ไหนดูซิ หนูติดได้ไงบ้าง หื เดี๋ยวลูก เดี๋ยว น้องเบลเอาหัวหลบก่อน ติดดีๆ